สวัสดีสมาชิกทีเด็ดทอมมี่ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วสำหรับแนวทางเก้าคู่ที่จัดมาให้วันนี้ในศึกฟุตบอลโลกโซนยุโรปแล้วก็โซนอเมริกาใต้นะครับจัดกันจุกๆเก้าคู่กันเลยทีเดียวนะฮะและใครนะสนใจแนวทางเพิ่มเติมนะครับตัวเน้นตัว วี ไอ พี หรือว่าชุดโครงการหมู่บ้านเนี่ยสามารถเข้าร่วมบ้านหลังใหม่ของเราได้เลยนะครับลิงก์เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับหรือเข้าไปในบ้านเขียวของผมได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ทีเด็ดแม่นๆนะครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้กับช่องทีเด็ดทอมมี่ช่องนี้กันด้วยนะครับไปลุยกันที่คู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลโลกโซนยุโรปเป็นคู่ระหว่างจอร์เจียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนตุรกีนะครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับไปดูที่ head to head กันก่อนเลยนะครับฟอร์มเนี่ยก็ต้องบอกว่าดูจากประวัติที่ผ่านมานะครับสองนัดหลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยเป็นทั้งฝั่งตุรกีนะครับที่เก็บชัยชนะจากจอร์เจียได้ทั้งสองนัดนะครับโดยจากในปี สองพันสิบสอง เนี่ยก็เอาชนะด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับเกมล่าสุดก็เจอกันนะครับในศึกยูโรนะครับก็เป็นตุรกีที่เอาชนะจอร์เจียได้อีกสามประตูต่อหนึ่งนะครับซึ่งน่าจะสร้างความมั่นใจให้กับตุรกีไม่น้อยนะครับซึ่งวันนี้ออกไปเยือนด้วยนะฮะไปดูที่ฟอร์มห้าเกมหลังสุดกันบ้างนะครับเริ่มทางฝั่งจอร์เจียกันก่อนนะครับโดยเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้สามนัดเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดนะครับเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกับแคปเฟิร์ดนะครับ หนึ่งหนึ่ง ในศึกกระชับมิตรนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มห้านัดหลังสุดของจอร์เจียถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครสี่นัดติดต่อกันแล้วนะครับเป็นทีมที่ประมาทไม่ได้เลยสำหรับเจ้าบ้านจอร์เจียนะครับส่วนทางฝั่งตุรกีเองนะครับฟอร์มห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะสามแล้วก็แพ้สองนะครับผลงานอาจมีสะดุดแพ้ไปบ้างบางเกมนะครับแต่ก่อนหน้านั้นพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้สามนัดรวดและเป็นการเจอกับทีมแข็งแกร่งทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสหรัฐนะครับฮังการีแล้วก็ฮังการีนะครับ แต่เกมล่าสุดเนี่ยหลุดแพ้ให้กับเม็กซิโกนะครับในศึกกระชับมิตรไปนะฮะส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงวันนี้นะครับให้ดูคร่าวๆนะครับจะมาตามแผน สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับผู้รักษาประตูเนี่ยส่งเป็นจอร์จี้มามาดาชิวิลลี่นะครับส่วนกองหลังใช้เป็นลูก้าโคโซวิลลี่นะครับกูลามคาเซียนะครับโซโลมอนคาเวเลียนะครับแล้วก็ตรงกลางจะมีอาคาลีอาซาโวลีนะครับจอร์จี้โคโซวาลีนะครับอัชเชอร์เมบิชิวิลี่นะครับโอตาเคชิวิลี่นะครับส่วน playmaker ตัวหลักใช้เป็นคุพิชาคารัสเคเลียนะครับส่วนสองกองหน้าเนี่ยใช้เป็นจอร์จอร์มิคาดาวเซ่นะครับแล้วก็จะมีบูดูซิปชิมบัวเซ่นะครับส่วนทางด้านฝั่งผู้มาเยือนอย่างตุรกีนะครับวันนี้ก็มาตามแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูใช้เป็นอูกูซานซาคีนะครับส่วนสี่แบ็กโฟเนี่ยใช้เป็นเมิร์ดมุนดูนะครับซาเมดอาคาดินอับดุลลาลิมบาดาซี่นะครับอาเฟอร์กี้คาร์ดิโอกูนะครับกองกลางเนี่ยใช้เป็นอิสมาอิลยูเชกนะครับอาคารซัตฮาโนกูส่วนตัวรุกใช้เป็นอาดากูแลนะครับอากุลคอชชูนะครับเคนานยูยิตแล้วก็กองหน้าตัวเป้าใช้เป็นเคเลมอัตตูโคกูนะครับ เกมนี้ต้องบอกได้คำเดียวไม่ใช่งานง่ายสำหรับทั้งสองทีมนะครับจอร์เจียได้เปรียบจากการลงเล่นในบ้านนะครับบรรยากาศเสียงเชียร์ค่อนข้างกดดันตุรกีได้อย่างแน่นอนนะครับฟอร์มช่วงหลังว่าเขาก็ยอดเยี่ยมนะครับโดยเฉพาะเกมรุกนะครับอ่าก็ต้องบอกว่าสร้างความแตกต่างได้นะครับอย่างไรก็ตามตุรกีเป็นทีมที่เก๋าเกมนะครับคุณภาพผู้เล่นโดยรวมเนี่ยโดยเฉพาะแผนหลังนะครับอ่าแล้วก็แนวรุกเนี่ยดูดีนะครับมีความหลากหลายในการเข้าทำนะครับรูปเกมนะจะออกมาแบบสูสีจอร์เจียเนี่ยจะพยายามใช้ความได้เปรียบจากการเป็นเจ้าบ้านเข้าสู้นะครับแต่ตุรกีอาศัยความแน่นอนนะครับในการครองบอลแล้วก็หาจังหวะสวนกลับเชื่อว่าเกมนี้สู้กันได้สนุกและโอกาสที่จะออกได้ทั้งสามหน้าเนี่ยมีสูงนะครับแต่ด้วยประสบการณ์และคุณภาพที่ดีกว่าของผู้เล่นทีมเยือนเล็กน้อยนะครับวันนี้ยังมองว่าตุรกีนะครับน่าจะเฉือนเอาชนะจอร์เจียไปได้กับเรทวันนี้เปิดมาให้ตุรกีเป็นต่ออยู่ที่ปอปาสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ สองจุดห้า วันนี้แนะนำนะครับต่อไปที่ตุรกีนะครับสกอร์ที่คาดให้ตุรกีเฉือนเอาชนะจอร์เจียได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับคู่ต่อไปนะครับบัลแกเรียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนสเปนนะครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับไปดูที่สถิติห้าเกมหลังสุดนะครับเมื่อย้อนดูสถิติเนี่ยก็ต้องบอกว่าสเปนเหนือกว่าอย่างชัดเจนเลยนะครับพวกเขาไม่เคยพลาดท่าให้กับบัลแกเรียเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับโดยเก็บชัยชนะเนี่ยไปถึงสี่นัดแล้วก็มีเสมอหนึ่งนัดนะครับแล้วก็บัลแกเรียเนี่ยไม่เคยเอาชนะสเปนได้เลยนะครับจากสถิตินี้นะครับต้องยอมรับว่าบัลแกเรียเนี่ยเป็นรองอย่างชัดเจนการเจอการสเปนเนี่ยเหมือนฝันร้ายของบัลแกเรียเลยนะฮะไปดูที่ฟอร์มห้าเกมหลังสุดกันบ้างนะครับเริ่มทางฝั่งบัลแกเรียนะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับแบ่งเป็นเสมอสองแพ้สามอ่าก็ต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยยังคงน่าเป็นห่วงนะครับพวกเขายังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับจากเกมล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าอ่าบัลแกเรียนะครับแพ้ให้กับกรีซไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางด้านฝั่งผู้มาเยือนสเปนวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มห้าเกมหลังสุดชนะสองแล้วก็เสมอสามนะครับดีกรีแชมป์ยูโรปีสองพันยี่สิบสี่นะครับก็ยังคงรักษามาตรฐานการเล่นที่ยอดเยี่ยมไว้ได้ต่อเนื่องนะครับห้าเกมหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกับโปรตุเกสไปสองประตูต่อสองนะครับส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงคร่าวๆวันนี้นะครับทางฝั่งบัลแกเรียนะครับจะมาตามแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูส่งเป็นดิมิทามิตอฟนะครับสี่แบ็กโฟเนี่ยใช้เป็นนิโคไลมินคอฟอาเล็กเพนคอฟนะครับอิติยานเปตอฟนะครับอัลทอนเนยครอฟนะครับส่วนกลางตัวรับเนี่ยใช้เป็นอันเดียสคลาวเยฟนะครับอีเลฟกูเยฟนะครับส่วนตัวรุกใช้เป็นลูคัสเพนคอฟมารินเพนคอฟนะครับวลาดิเมียร์นิโคลอฟส่วนกองหน้าตัวเป้าเนี่ยใช้เป็นคิริวเดโปตอฟนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนสเปนเนี่ยวันนี้จะมาตามแผน สี่ สาม สาม นะครับโดยที่ผู้รักษาประตูนี้ส่งเป็นอูไนซิมอนนะครับอ่าสี่แบ็กโฟใช้เป็นเปโดปอโรนะครับเปาคูลิบาซี่นะครับดีนฮุยเซนอ่ามาร์คคูคูเรยานะครับตรงกลางใช้เป็นเปรดี้มาตินซูบิเบนดี้นะครับฟาเบนลุยส่วนสามประสานกองหน้าส่งเป็นลามินยามาลนะครับเฟรันตอเลสแล้วก็นิโกวิลเลียมนะครับอ่าเกมนี้นะครับบอกได้เลยสเปนเนี่ยเหนือกว่าทุกกระบวนท่านะครับในเรื่องชื่อชั้นนักเตะฟอร์มการเล่นล่าสุดแล้วก็สถิติการพบกันนะครับคมอยู่มิดเลยนะครับโดยทางฝั่ง บัลแกเรียนะครับแม้ว่าเล่นในบ้านเนี่ยแต่ฟอร์มโดยรวมยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับเกมรับเนี่ยมีข้อผิดพลาดอยู่บ่อยๆนะครับรูปเกมนะครับสเปนเนี่ยเป็นฝ่ายครองบอลบุกเข้าใส่ตั้งแต่ต้นเกมอย่างแน่นอนนะครับและจะใช้การเจาะตรงกลางแล้วก็ริมเส้นนะครับเพื่อสร้างโอกาสทำประตูนะครับส่วนบัลแกเรียเนี่ยคงจะเน้นตั้งรับให้แน่นหนานะครับแล้วรอโอกาสสวนกลับเร็วนะครับอ่าก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยด้วยความเด็ดขาดแล้วก็คุณภาพผู้เล่นที่เหนือกว่าเชื่อว่าเกมนี้สเปนจะบุกมาเก็บสามคะแนนได้ไปอย่างไม่ยากเย็นนะครับกับเรทวันนี้เนี่ยเปิดมาให้ทั้งฝั่งสเปนนะครับเป็นต่ออยู่ที่ สอง สองจุดห้า สูงต่ำกำแพงเปิดมาให้สามลูกวันนี้แนะนำนะครับให้ต่อไปที่สเปนสกอร์ที่คาดนะครับให้สเปนเอาชนะบัลแกเรียได้สามประตูต่อศูนย์นะครับ คู่ต่อไปนะครับเนเธอร์แลนด์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนโปแลนด์นะครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับไปดูที่ head to head กันบ้างครับเมื่อดูจากสถิติการพบกันห้าครั้งหลังสุดต้องบอกว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยเหนือกว่านะครับจากตารางเราจะเห็นได้ว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยเก็บชัยชนะไปได้ถึงสี่นัดนะครับแล้วก็เสมอเพียงครั้งเดียวแถมการเจอกันในบ้านโปแลนด์สองครั้งหลังสุดนะครับก็ยังบุกไปเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดนี่คือข้อมูลที่ชี้ชัดว่าพวกเขาแพ้ทางอยู่พอสมควรสำหรับโปแลนด์นะครับไปดูที่ฟอร์มห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับเริ่มทางฝั่งเจ้าถิ่นเนเธอร์แลนด์นะครับก็ต้องบอกว่าเก็บชัยชนะเนี่ยไปได้สองนัดนะครับแล้วก็เสมอสามนัดนะครับฟอร์มเนี่ยถือว่าดูดีเลยทีเดียวกำลังเข้าฝักนะครับยิงประตูได้ถล่มทลายทั้งสองนัดนะครับในศึกคัดบอลโลกผู้เล่นเกมที่เล่นในบ้านเนี่ยยิ่งทำให้พวกเขามีความมั่นใจเต็มเปี่ยมแน่นอนนะครับจากเกมล่าสุดไล่ถล่มมอลต้าเนี่ยไปถึงแปดประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางด้านฝั่งโปแลนด์เองนะครับฟอร์มห้าเกมหลังสุดชนะสามแล้วก็แพ้สองนะผลงานค่อนข้างที่จะดีกับการเล่นในบ้านนะแต่เกมนอกบ้านยังเป็นเครื่องหมายคำถามสำหรับโปแลนด์โดยเฉพาะนัดล่าสุดที่บุกไปแพ้ฟินแลนด์นะครับสองประตูต่อหนึ่งนะฮะ ส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงคร่าวๆวันนี้นะครับทางด้านเนเธอร์แลนด์เนี่ยจะมาตามแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูใช้เป็นบาร์คเฟลคูเคลนนะครับส่วนสี่แบ็กโฟเนี่ยใช้เป็นเดเซลดุมฟี่มัตไทเดลิกนะครับเวอร์จิลฟันไดนาธานอาเก้นะครับส่วนตรงกลางใช้เป็นทีนี่ไรเดอร์นะครับแฟรงกี้เดอจองนะครับส่วนตัวรุกจะมีชาบีซิมอนนะครับเดลเยลมาเลนเมอร์ฟิตเดอร์ปายแล้วก็โคดี้กัปโปนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งผู้มาเยือนโปแลนด์เนี่ยจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับผู้รักษาประตู ใช้เป็นไวเชชนีนะครับส่วนสามแบ็กเนี่ยใช้เป็นยันเบนาเล็กนะครับพาเวลโดวินวิดนะครับยาควิดควีออนะครับส่วนตรงกลางนะครับใช้เป็นแมตตี้แคทนะครับปิโอตอร์สลินสกี้เซบาสเตียนซิมันกี้นะครับส่วนตัวรุกเนี่ยใช้เป็นดาเมียนซิมันกี้นะครับนิโคล่าลาเลฟสกี้แล้วก็สองกองหน้าส่งเป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้แล้วก็ปิตอฟปิออนเทคนะครับเกมนี้มองมุมไหนนะครับเนเธอร์แลนด์เนี่ยก็ดูดีกว่าแทบทุกทางเลยนะครับทั้งการได้เล่นในบ้านฟอร์มการเล่นที่กำลังร้อนแรงนะครับสถิติการพบกันข่มมิตรแล้วก็ขุมกำลังที่มีอยู่เนี่ยก็พร้อมหน้าพร้อมตานะครับ ขณะที่โปแลนด์เนี่ยความหวังสูงสุดต้องฝากไว้ที่ความเฉียบคมของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับแล้วก็สร้างสรรค์เกมของปิโอตอร์ซิลิสกี้แต่ความขาดหายไปของยาคุบโมเดลเนี่ยในแดนกลางนะส่งผลกระทบต่อสมดุลของทีมอย่างมากนะครับมองแล้วเกมนี้เนเธอร์แลนด์ที่ครบเครื่องกว่าน่าจะเป็นฝ่ายครองเกมบุกเข้าใส่และด้วยคุณภาพผู้เล่นที่เหนือกว่านะครับน่าจะบดเอาชนะไปได้ไม่ยากเย็นนักนะครับแต่อาจต้องระวังลูกสวนกลับนะครับของโปแลนด์ด้วยนะฮะกับ rate วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างเนเธอร์แลนด์เป็นต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสอง สูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ สองจุดห้าสาม นะครับวันนี้แนะนำให้ต่อไปที่เจ้าถิ่นเนเธอร์แลนด์นะครับสกอร์ที่คาดนะครับให้เนเธอร์แลนด์เอาชนะโปแลนด์ได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ คู่ต่อไปนะครับสโลวาเกียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเยอรมันนะครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับไปดูที่ head to head กันก่อนเลยนะครับต้องบอกว่าเยอรมันดูดีกว่านะครับแต่สโลวาเกียก็สร้างเซอร์ไพรส์มาแล้วนะครับโดยฟอร์มนะครับก็ต้องบอกว่าผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับเป็นเยอรมันเนี่ยชนะสามแล้วก็สโลวาเกียชนะสองนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันในทัวร์นาเมนต์อย่างเป็นทางการเนี่ยต้องย้อนไปไกลถึงปี สองพันสิบหก นะครับอ่าซึ่งนั้นเนี่ยเยอรมันนะครับที่โชว์ฟอร์มเหนือกว่าถล่มเอาชนะไปได้ สามศูนย์ นะครับแต่ชัยชนะในการในเกมกระชับมิตรครั้งล่าสุดก่อนหน้านั้นเนี่ยก็เป็นปีเดียวกันนะครับกลับกลายเป็นว่าสโลวาเกียนะครับก็บุกไปอัดเยอรมันได้ สามหนึ่ง ถึงถิ่นได้เช่นกันนะครับจากที่เห็นเนี่ยสถิติก็ไม่ได้ทิ้งขาดกันมากนักนะครับแต่เกมในบ้านของสโลวาเกียเนี่ยก็สร้างปัญหาให้กับทีมยักษ์ใหญ่ได้เหมือนกันนะครับไปดูที่ฟอร์ม ห้าเกมหลังสุดนะครับทางด้านเจ้าถิ่นสโลวาเกียนะครับเก็บชัยชนะได้เพียงหนึ่งนัดนะครับเสมอหนึ่งนัดแพ้ไปถึงสามนัดนะครับฟอร์มช่วงหลังเนี่ยดูไม่ค่อยคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นะครับมีทั้งเกมที่เล่นได้ดีแล้วก็น่าผิดหวังปะปนกันไปนะครับเกมล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่าออกไปเยือนอิสราเอลนะครับแพ้อิสราเอลหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางด้านทางฝั่งเยอรมันเนี่ยก็ต้องบอกว่าฟอร์มห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปถึงสองนะครับก็ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายสายเลือดใหม่นะผลงานในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกรอบสุดท้ายที่ผ่านมาก็อาจจะไม่เป็นไปตามเป้านะครับแต่ศักยภาพโดยรวมยังคงน่าเกรงขามสำหรับเยอรมันนะครับแต่เกมล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับฝรั่งเศส สองศูนย์ นะครับ ส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงวันนี้นะครับทางด้านเจ้าถิ่นสโลวาเกียคร่าวๆจะมาตามแผน สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูวันนี้ส่งเป็นมาตินดูบราฟกานะครับกองหลังใช้เป็นปีเตอร์เปคาลิกนะครับอานอร์เบิร์ตยอมเบอร์นะครับมิลาสคีเนียนะครับดาวิดฮันโก้กองกลางใช้เป็นยูไลคุยก้านะครับซานิสลาฟโลบอกก้าอ่าแล้วก็อันเดกดูด้านะครับส่วนแดนหน้าเนี่ยใช้เป็นโทมัสชูรอฟโรเบิร์ตโบเซนิกแล้วก็ดาวิดดูลิตนะครับส่วนทางด้านฝั่งเยอรมันเนี่ยวันนี้ก็มาตามแผนอ่า สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูใช้เป็นโอลิเวอร์เบลมันนะครับส่วนสี่ back four เนี่ยใช้เป็นโยชัวคิมมิดนะครับโยนาธานทาอันโตนิโอรุนดิเกอร์ดาวิดลัมนะครับแล้วก็กองกลางตัวรับใช้เป็นปากัตกรอสนะครับเรออนโกเลสกานะครับส่วนตัวรุกใช้เป็นแซดนาบีนะฟอเรนเวียสนะครับคาฮิมอาเดเยมี่ส่วนตัวรุกกองหน้าตัวเป้าเนี่ยใช้เป็นนิคาฟคุกนะครับเกมนี้นะครับไม่ต้องสงสัยเลยนะครับเยอรมันเป็นฝ่ายถูกมองว่าเหนือกว่าทุกท่าเลยนะครับในแง่ของคุณภาพผู้เล่นแล้วก็ ระบบทีมภายใต้การทำทีมของกุนซืออย่างนากิลมันนะครับก็ต้องบอกว่าผู้เล่นอย่างฟลอริเวสเนี่ยฟอร์มกำลังร้อนแรงด้วยนะขณะที่สโลวาเกียแม้จะได้เปรียบจากการลงเล่นในบ้านก็ตามเนี่ยแต่การขาดหายไปตัวหลักหลายๆรายเนี่ย ย่อมส่งผลต่อคุณภาพนักเตะนะครับอย่างไรก็ตามด้วยความพร้อมและทีมที่คุณภาพผู้เล่นแตกต่างกันแบบนี้นะครับเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นเยอรมันที่ครองเกมได้มากกว่านะครับแล้วก็สามารถสร้างโอกาสเขาทำได้จะแจ้งนะครับแม้ว่าช่วงแรกอาจจะอึดอัดไปบ้างนะครับแต่เมื่อเจาะประตูแรกได้แล้วเนี่ยน่าจะไหลยาวนะครับกับเรทวันนี้เปิดมาให้ทางฝั่งเยอรมันเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า สูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ สองจุดห้า สาม วันนี้แนะนำต่อไปที่เยอรมันนะครับสกอร์ที่คาดเนี่ยให้เยอรมันนะครับบุกไปเอาชนะสโลวาเกียได้สองประตูต่อศูนย์นะครับคู่ต่อไปนะครับลิกเตนสไตน์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเบลเยียมคู่นี้ลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับไปดูที่ head to head นะต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยน่าประหลาดใจนะครับไม่พบสถิติการพบกันอย่างเป็นทางการในการเล่นระดับทีมชาติชุดใหญ่นะครับก็ต้องบอกว่าคือจุดน่าสนใจเลยทีเดียวนะลิกเตนสไตน์เนี่ยไม่ต้องกังวลอะไรนะครับเรื่องอาถรรพ์สถิติเก่าเนี่ยที่เป็นรองนะขณะที่เบลเยียมเองนะครับก็ต้องลงสนามด้วยความไม่ประมาทขณะที่ เกมแรกที่พวกเขาพบกันเนี่ยวัดกันที่ฝีเท้าแล้วก็คู่แข่งในรายการนี้อย่างแท้จริงนะครับเราไปดูที่ฟอร์มการเล่นนะครับห้าเกมหลังสุดนะครับเจ้าถิ่นลิกเตนสไตน์เนี่ย เก็บชัยชนะจากคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับฟอร์มของเจ้าบ้านนะครับอยู่เข้าขั้นวิกฤตนะพวกเขาแพ้รวดห้านัดแต่ก็น่ากังวลที่สุดก็คือการยิงประตูคู่แข่งเนี่ยแทบจะไม่ได้เลยทุกนัดนะครับเกมล่าสุดแพ้ให้กับ สกอตแลนด์นะครับไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์ในศึกกระชับมิตรนะครับส่วนทางด้านฝั่งเบลเยียมเองนะครับฟอร์มห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานยังแกว่งๆนะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ย เกมล่าสุดนะครับเก็บชัยชนะเหนือเวลนะครับในศึกคัดฟุตบอลโลกสี่ประตูต่อสามนะครับ ส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงวันนี้นะครับทางด้านลิเตสไตน์เนี่ยวันนี้คร่าวๆจะมาตามแผน ห้า สี่ หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูใช้เป็นเบนจามินบูเชลนะครับส่วน ห้าแบ็กเนี่ยใช้เป็นมิสซิเลียนกอเปลนะครับเยลโพโฮปนะครับลาร์เทอร์เบอร์อาซันโดวีเชอร์นะครับนิคคลาร์กเมเยอร์นะครับกองกลางใช้เป็นอารอนเซเล่นะครับนิโคลัสเฮาเลอร์นะครับแล้วก็ซิมอนลูซิงเกอร์นะครับส่วนกองหน้าเนี่ยใช้เป็นเฟอร์อัตซากลัมฟาบิโอลูเก้โนโตโรนะครับส่วนทางด้านฝั่งผู้มาเยือนวันนี้อย่างเบลเยียมเนี่ยจะมาตามแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูใช้เป็นมักเซลนะครับสี่แบ็กโฟใช้เป็นมาซิเดียมเดอไอเปอร์นะครับอาตูเทนเต้นะครับเซโนเดบาสนะครับแล้วก็โทมัสมูนิเย่ส่วนตรงกลางตัวรับเนี่ยใช้เป็นยูริเตเลมองนะครับชาวเดอะเคโรเตเล่นะครับกลางตัวลุกใช้เป็นเลโดทอสซาเควินเดอร์บอยนะครับเชเรมี่โดกูส่วนหน้าเป้าเนี่ยใช้เป็นโดดีกูเอบากิโอนะครับลูกเกมเกมนี้คาดว่าเบลเยียมเนี่ยจะเป็นฝ่ายครองบอลบุกเข้าใส่แบบพับสนามนะครับขณะที่ลิเตนสไตน์เนี่ยจะถอยลงไปตั้งตั้มรับนะครับในแดนตัวเองนะครับเราโอกาสโต้กลับนะคำถามสำคัญคือแนวรับของเจ้าบ้านเนี่ยจะต้านทานเกมลุกของเบลเยียมได้นานแค่ไหนนะครับด้วยความแตกต่างของคุณภาพผู้เล่นและก็ฟอร์มการเล่นเชื่อว่าเกมนี้นะครับ ไม่น่าจะจบลงด้วยการแข่งขันที่พลิกล็อกอะไรขนาดนั้นนะครับน่าจะเก็บสามแต้มเต็มกลับบ้านไปได้ไม่ยากเย็นสำหรับเบลเยียมนะครับแต่อาจจะยิงประตูได้มากกว่าที่คาดการไว้นะครับเกมรุกเนี่ยถ้าเข้าฝักนะครับน่าจะไหลยาวได้เลยนะครับกับเรทวันนี้เปิดมาให้เบลเยียมเป็นต่อถึง สี่จุดห้า สูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ สี่จุดห้า ห้า นะครับผมยังมองว่าลิเตนสไตน์เนี่ยยังไงแพ้อยู่แล้ววันนี้นะครับแต่กำแพงที่เบลเยียมเปิดมาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงวันนี้แนะนำลองไปที่ลิเตนสไตน์นะครับสกอร์ที่คาดนะครับให้ลิเตนสไตน์เนี่ยแพ้เบลเยียมแค่สี่ประตูต่อศูนย์นะครับคู่ต่อไปนะครับจะพาไปลุยศึกฟุตบอลโลกโซนอเมริกาใต้นะครับเป็นคู่ระหว่างอาร์เจนตินาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเวเนซุเอลาคู่นี้ลงเตะกันในเวลา หกโมงครึ่งนะครับไปดูที่ Head to Head กันก่อนเลยนะครับเมื่อดูจากสถิติที่ผ่านมาต้องบอกว่าอาร์เจนตินาข่มเวเนซุเอลาอย่างชัดเจนนะครับแต่ในเกมล่าสุดที่พบกันเนี่ยก็ต้องบอกว่าเวเนซุเอลานะครับก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ใช่หมูที่เคี้ยวง่ายเช่นกันจากเราเห็นเนี่ยสี่จากห้าเกมหลังสุดเป็นชัยชนะของอาร์เจนตินานะครับแต่ล่าสุดเจอกันในสนามเวเนซุเอลาจบด้วยผลเสมอแบ่งแต้มแล้วก็น่าจะสนใจก็คือเกมกระชับมิตรปี สองพันสิบเก้า นะครับที่เวเนซุเอลาเคยบุกมาเอาชนะได้ถึงถิ่นอาร์เจนตินามาแล้วนะครับ ไปดูที่ฟอร์มห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเริ่มทางฝั่งเจ้าถิ่นอาร์เจนตินาเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้สี่นัดแล้วก็เสมอหนึ่งนัดนะครับฟอร์มแชมป์โลกเนี่ยยังคงแข็งแกร่งนะครับแม้ว่าจะมีอ่า เกมในบ้านนะครับที่เป็นจุดแข็งอยู่แล้วสำหรับอาร์เจนตินานะครับเกมล่าสุดเสมอกับโคลัมเบีย หนึ่งหนึ่ง นะฮะส่วนทางด้านฝั่งเวเนซุเอลาเนี่ยก็ต้องบอกว่าฟอร์มห้าเกมหลังสุดชนะสองแล้วก็แพ้ไปสามนะผลงานก็ต้องบอกว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับมีเกมที่ทำได้ดีสำหรับกับที่น่าผิดหวังนะครับแต่เกมบุกไปเยือนจ่าฝูงครั้งนี้เนี่ยพวกเขามุ่งมั่นที่จะสร้างเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับอ่ะเราไปดูที่คาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงวันนี้นะครับเริ่มทางฝั่งอาร์เจนตินากันก่อนนะครับคร่าวๆจะมาตามแผน สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูวันนี้ส่งเป็นเอมิเลียโน มาร์ติเนสนะครับสี่ back four ใช้เป็นนาฮูเอล โมลิน่านะครับคริสเตียนโรเมโรนิโคลัสโอตาเมนดี้นะครับแล้วก็มาโกสอาคุนยานะครับตรงกลางใช้เป็นลูโกเดปอลนะครับเลอันโดปาเรเดสอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์นะครับส่วนกองหน้าเนี่ยใช้เป็นเลโอเนลเมซี่นะครับอูเลียนอัลบาเรสนิโคลัสกอนซาเลสนะครับส่วนทางด้านฝั่งผู้มาเยือนอย่างเวเนซุเอลานะครับวันนี้จะมาตามแผน สี่ สาม สาม เช่นกันนะครับผู้รักษาประตูส่งเป็นราฟาเอลโรโมนะครับส่วนสี่ back four ใช้เป็นอเล็กซานเดอร์กอนซาเลสนะครับนาอูเอลเฟลาเลซี่นะครับอายอร์ดานโอโซริโอมิเกลนาวาโลนะครับตรงกลางใช้เป็นโตมัสลินคอนนะครับคริสเตียนกาเซเลสอาโคเม่มาติเนสนะครับส่วนตัวรุกเนี่ยใช้เป็นดาวินมาชีสนะครับซาโลมอนลอนดอนแล้วก็เยฟเฟอร์สันโตอาโซเตลโดนะครับ อ่าอย่างไรก็ตามนะครับวันนี้นะครับเวเนซุเอลาเนี่ยไม่ได้มาเพื่อยอมแพ้ง่ายๆแน่นอนนะครับพวกเขามีดีกรีที่ เกมสวนกลับนะครับโดยอาศัยความเร็วของโซเตลโดนะครับแล้วก็ความแข็งแกร่งในการพักบอลของรอนดอนซึ่งเคยสร้างปัญหาให้กับแนวรับอาร์เจนตินามาแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยภาพรวมนะครับเชื่อว่าเกมนี้จะเป็นอาร์เจนตินาที่ครองเกมบุกเข้าใส่ส่วนใหญ่นะครับและก็น่าจะหาจังหวะจบสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องนะครับแม้ว่าเวเนซุเอลาเนี่ยจะวางแผนมาตั้งรับอย่างรัดกุมนะครับแต่ด้วยพลังเกมรุกเนี่ยที่หลากหลายของเจ้าบ้านคงยากที่จะต้านทานนะครับกับเรทวันนี้เปิดมาให้อาร์เจนตินาเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า สอง สูงตามกำแพงเปิดมาให้สามลูกวันนี้แนะนำนะครับต่อไปที่อาร์เจนตินานะครับสกอร์ที่คาดเนี่ยให้อาร์เจนตินาเอาชนะเวเนซุเอลาได้สามประตูต่อศูนย์นะครับ คู่ต่อไปนะครับโคลอมเบียเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนโบลิเวียนะครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลา หกโมงครึ่งนะครับไปดูที่ head to head กันก่อนเลยนะครับเมื่อมองย้อนไปนะครับ การดวลกันห้าครั้งหลังสุดจะเห็นได้ชัดเจนว่าโคลอมเบียเนี่ยเป็นฝ่ายที่ข่มมิดมาโดยตลอดจากห้านัดหลังสุดนะครับจากสถิติจะเห็นได้ว่าโคลอมเบียคว้าชัยชนะได้ถึงสี่จากห้านัดแล้วก็ไม่แพ้เลยแสดงเห็นถึงความเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับไปดูที่ผลงานห้าเกมหลังสุดนะครับต้องบอกว่าโคลอมเบียเจ้าถิ่นเนี่ยเก็บชัยชนะจากคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับแบ่งเป็นเสมอสามแพ้สองนะครับก็ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงที่ค่อนข้าง ไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นะครับผลงานเนี่ยค่อนข้างที่จะออกลูกเสมอซะเยอะนะครับจากเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกับอาร์เจนตินาไป หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนทางด้านฝั่งโบลิเวียนะครับฟอร์มห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับผลงานไม่สม่ำเสมอนะครับโดยเฉพาะเกมเยือนที่ยังคงเป็นจุดอ่อนสำคัญนะครับแต่การเล่นในบ้านเนี่ยยังคงแข็งแกร่งต่อเนื่องนะครับโดยเกมล่าสุดเก็บชัยชนะเหนือชิลีได้สองประตูต่อศูนย์นะครับไปดูที่คาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงวันนี้บ้างนะครับเริ่มที่เจ้าถิ่นโคลอมเบียวันนี้จะมาตามแผน สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูส่งเป็นดาวิดออนสปิน่านะครับโดยที่สี่แบ็กโฟเนี่ยใช้เป็นแดเนียลมุนยอสนะครับดาวิซอนซันเชสเยริมีน่านะครับโยฮันมาคีน่านะครับส่วนตรงกลางเนี่ยใช้เป็นเจฟเฟอร์สันเลอมามาเตอุสอูริเบนะครับตัวลุกเนี่ยใช้เป็นฮาเมสอูริเกสนะครับฮอเก้คาคาราคัมนะครับแล้วก็จะมีหลุยส์ดีอาร์ตส่วนหน้าเป้าเนี่ยใช้เป็นราฟาเอลซันโตสบอลเล่นะครับ ส่วนทางด้านฝั่งผู้มาเยือนวันนี้นะครับจะมาตามแผน ห้า สี่ หนึ่ง นะฮะผู้รักษาประตูส่งเป็นคาร์ลอสลัมเปนะครับสี่แบ็กโฟเนี่ยใช้เป็นเดียโก้เบฮาราโนนะครับอาเดียนฮุยซิโนหลุยฮันคินนะครับโคเมสกันเซโดนะครับอาโรเบโตเฟร์นันเดสนะครับตรงกลางใช้เป็นแกรเบียลเบียมิลนะครับเลเลโอเนลฮุนติเนโนนะครับแล้วก็จะมีลามิโลวาก้านะครับมิเกลเตเซลอสส่วนกองหน้าตัวเป้าใช้เป็นมาเซโลโมเรโนนะครับ อ่ามองเกมนี้แล้วนะครับภาพรวมโคลัมเบียเนี่ยดูเหนือกว่าในทุกมิตินะครับทั้งการเล่นในบ้านคุณภาพของผู้เล่นและสถิติการพบกันที่ข่มมิดนะครับเกมรุกพวกเขาเนี่ยนำโดยหลุยส์ดีอาร์ตแล้วก็ฮาเมสโรดริเกซครับมีความอันตรายสูงมากส่วนขนาดเดียวกันนะโบลิเวียเนี่ยแม้จะมาเน้นตั้งรับที่เหนียวแน่นนะครับแล้วก็อาศัยการเล่นบนพื้นที่สูงกว่าเจ้าบ้านเป็นหลักนะครับเมื่อต้องออกไปเยือนนะครับประสิทธิภาพของพวกเขามักจะลดลงไปอย่างชัดเจนอย่างไรก็ตามเนี่ยความทุ่มเทแล้วก็มีวินัยในเกมรับอาจจะสร้างปัญหาให้กับคู่แข่งได้เหมือนกันนะครับรูปเกมโคลัมเบียเนี่ยจะเป็นฝ่ายครองเกมบุกเข้าใส่ตั้งแต่ต้นแน่นอนนะครับแล้วก็ จะพยายามเจาะเกมรับโบลิเวียที่น่าจะมาตั้งรับกำแพงอย่างอดทนนะฮะหากประตูแรกมาไวของโคลอมเบียเนี่ยอาจจะไหลเช่นกันนะครับจบลงด้วยชัยชนะที่ขาดลอยแต่ถ้าโบลิเวียยันเสมอได้นานนะครับก็มีโอกาสสร้างเซอร์ไพรส์จากลูกตั้งเตะหรือรอจังหวะสวนกลับได้เช่นกันนะครับกับ rate วันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเปิดมาให้ทางฝั่งโคลอมเบียเป็นต่ออยู่ที่ สองขีดสองจุดห้า สูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ สามขีดสามจุดห้า วันนี้แนะนำให้ลองที่โบลิเวียไว้ก่อนแล้วกันนะครับแพ้คงแพ้ไม่ขาด สกอร์ที่คาดเนี่ยให้โบลิเวียนะครับแพ้โคลอมเบียแค่สองประตูต่อศูนย์นะครับคู่ต่อไปนะครับอุรุกวัยเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเปรูนะครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลา หกโมงครึ่งนะครับไปดูที่ Head to Head ห้า เกมหลังสุดกันก่อนเลยนะครับก็ต้องบอกว่าคู่ขี้สูสีนะครับเวลาคู่นี้เจอกันทีไรก็ไม่ใช่งานง่ายนะครับเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งเปรูนะครับเก็บชัยชนะจากอุรุกวัยได้นะครับแต่ก่อนหน้านั้นในปี สองพันยี่สิบสองเนี่ยอุรุกวัยก็เปิดบ้านเอาชนะเปรูได้เช่นกันนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็ต้องบอกว่าทั้งคู่กินกันไม่ค่อยลงสักเท่าไหร่นะครับเปรูเนี่ยก็เป็นฝ่ายสร้างเซอร์ไพรส์คว้าชัยไปได้เหมือนกันจากเกมล่าสุดนะครับบ่งบอกว่าศักดิ์ศรีของคู่นี้เนี่ยมันค้ำคอกันอยู่นะครับไปดูที่ฟอร์มนะครับห้าเกมหลังสุดนะครับเริ่มทางฝั่งเจ้าถิ่นอุรุกวัยนะครับเก็บชัยชนะจากคู่แข่งได้เพียงหนึ่งนัดเสมอสองนัดแพ้สองนัดนะครับฟอร์มเนี่ยยังคงแกว่งๆไปบ้างนะครับมีทั้งเกมเล่นที่ดุดันสมชื่อนะครับไล่บทขยี้คู่แข่งแต่มีนัดที่หลุดฟอร์มไปดื้อๆเช่นกันนะครับจากเกมล่าสุดเนี่ยเอาชนะเวเนซุเอลาได้ สองศูนย์ นะครับส่วนทางด้านฝั่งเปรูเองนะครับฟอร์มห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับสถานการณ์ของเปรูเนี่ยก็ไม่สู้ดีเช่นกันนะครับแพ้สลับชนะนะครับเกมล่าสุดเสมอกับ เอกวาดอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงวันนี้นะครับคร่าวๆเจ้าถิ่นอย่างอุรุกวัยเนี่ยจะมาตามแผน สี่สามสาม นะครับผู้รักษาประตูนี้ใช้เป็นเซกิโอโรเซ่นะครับส่วนสี่แบ็กโฟใช้เป็นนายอีตันนันเดสนะครับโรนัลอาราโคโคเซมาเรียคิมิเนสนะครับมาเทอัสโอริเวล่ากองกลางเนี่ยใช้เป็นมานูเอลอูกันเต้นะครับเฟริโกบาเบเดนิโคลัสเดราคูสนะครับโดยที่ตัวรุกใช้เป็นฟากุนโดเปยินตีนะครับเฟริโกกุยัสแล้วก็จะมี ดาวินนุนเยสนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งผู้มาเยือนเปรูวันนี้นะครับจะมาตามแผน สามห้าสอง นะครับผู้รักษาประตูใช้เป็นเปโดกาเยเซ่นะครับส่วนสี่แบ็กโฟเนี่ยใช้เป็นอันโดกอโซนะครับคาร์ลอสซัมบาโนอเล็กซานเดอร์กาเยนนะครับตรงกลางใช้เป็นหลุยอาวินคูล่านะครับวินเดอร์กาตาเคนาเปโดกากิโนนะครับเซริโอเปนยามาโกสโลเปสนะครับส่วนคู่หน้าเนี่ยใช้เป็นอันเดสกายิโรแล้วก็จาลูก้าลาปาดูล่านะครับ ผมมองว่าเกมนี้นะครับน่าจะอึดอัดมากสำหรับเจ้าถิ่นนะครับแม้จะบุกหนักแค่ไหนเนี่ยแต่การเจาะแนวรับที่มาแบบลูกบัสแบบนี้ของเปรูนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายและเมื่อไม่มีตัวปิดบัญชีไว้ใจได้เนี่ยโอกาสที่จะใช้แล้วทิ้งทิ้งขว้างเนี่ยก็มีสูงเช่นกันนะครับเมื่อ เชื่อว่าเปรูจะบุกมาสู้แบบมีวินัยแล้วก็ยันเสมอไปได้เป็นอย่างน้อยแต่ด้วยพลังเสียงเชียร์ของความเก่าของเจ้าบ้านอย่างอุรุกวัยเนี่ยก็อาจจะมีลูกทีเด็ดเบียดเอาชนะได้เช่นกันนะครับกับเรทวันนี้เปิดมาให้ทางฝั่งอุรุกวัยเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า สูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ สอง สองจุดห้า วันนี้แนะนำนะครับให้ลองที่เปรูดีกว่านะครับน่าจะลุ้นไม่เหนื่อยนะคิดว่าน่าจะยันเสมอเป็นอย่างน้อยนะครับสกอร์ที่คาดเนี่ยให้เปรูแพ้อุรุกวัยแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ คู่สุดท้ายนะครับเป็นคู่ระหว่างบราซิลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนชิลีนะครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลา เจ็ดโมงครึ่งนะครับไปดูที่ head to head ของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับพูดเรื่องสถิติเนี่ยต้องบอกว่าบราซิลข่มชิลีอยู่หลายเท่าตัวนะครับจากห้าเกมหลังสุดนะครับก็ต้องบอกว่าเก็บชัยชนะเกือบทุกรายการกลายเป็นว่าบราซิลเนี่ยกวาดชัยชนะไปแบบเกือบหมดเลยนะฮะ เห็นสถิติแล้วต้องบอกว่าชิลีเนี่ยแพ้ทางบราซิลอย่างชัดเจนเลยนะครับ มีเสียประตูไปถึง สิบเอ็ด ประตูนะครับจากการเจอกันงานนี้ชิลีเนี่ยต้องมีการบ้านที่หนักหน่อยนะฮะไปดูที่ฟอร์มการเล่น ห้า เกมหลังสุดนะครับเจ้าถิ่นบราซิลนะครับต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดูดีนะเก็บชัยชนะได้สองนัดเสมอสองนัดแพ้หนึ่งนัดนะครับอาจจะยังไม่เปรี้ยงป้างถูกใจแฟนบอลสักเท่าไหร่นะครับเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเฉือนเอาชนะปารากวัยได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านฝั่งชิลีเองนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงสามนะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มเนี่ยฟอร์มตกอย่างหนักชัดเจนนะหมดสิทธิ์ไปลุยบอลโลกแน่นอนนะทำให้เกมนี้น่าจะ เป็นการเล่นเพื่อศักดิ์ศรีเท่านั้นนะครับอาจจะมีการทดสอบผู้เล่นหน้าใหม่ๆนะครับเกมล่าสุดเนี่ยชิลีแพ้ให้กับโบลิเวีย สองศูนย์ นะครับ ส่วนคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงวันนี้นะครับเจ้าถิ่นบราซิลเนี่ยจะมาตามแผน สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูส่งเป็นอาริซงเบเกอร์นะครับสี่แบ็กโฟใช้เป็นดานิโลนะครับมาควินยอสกราเบียลมากันเยสกิโยเมอาราน่านะครับส่วนตรงกลางใช้เป็นบูโน่กิมไรนะครับคาเซมิโลลูคัสปาเกตาส่วนกองหน้าเนี่ยใช้เป็นราฟินญานะครับริชาริซอนแล้วก็กราเบียลมาติโนลีนะครับ ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนชิลีเนี่ยจะมาตามแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูใช้เป็นเดคลาดิโอบราโวนะครับส่วนกองหลังเนี่ยใช้เป็นมาริซิโอกีซ่านะครับแกรี่เมนเดลนะครับกิเยโมบาริปันนะครับกราเบียลโซโซนะครับกลางตัวรับนะครับใช้เป็นเอลิกพูก้ามาซิริโนนูเนสนะครับกลางลุกใช้เป็นดาริโอโอโซริโอนะครับเดียโกบาลเดสเบนเบลิตินดีอาร์ตนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าเนี่ยใช้เป็นอเล็กซานเดอร์อาราเวนานะครับ เกมนี้นะครับถึงแม้บราซิลเนี่ยจะเข้ารอบไปแล้วนะครับแต่การเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนบอลตัวเองยังไงเนี่ยต้องเติมเต็มแน่นอนลูกเกมน่าจะเป็นทางฝั่งซัมบรานะครับที่ครองบอลบุกเข้าใส่ตามสไตล์ถนัดนะครับแต่ด้วยคุณภาพผู้เล่นที่เหนือกว่าทั้งแดนกลางเกมรุกนะครับน่าจะสร้างปัญหาให้แนวรับชิลีได้ตลอดทั้งเกมส่วนชิลีเนี่ยที่มาในสภาพทีมที่ไม่สมบูรณ์และฟอร์มกำลังแย่นะครับคงมาเน้นตั้งรับให้เหนียวแน่นและรอจังหวะสวนกลับนะครับโดยฝากความหวัง ให้กับตัวรุกนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยการขาดหายไปตัวหลักหลายรายเนี่ยก็น่าจะ ส่งผลต่อมิติเกมรุกอย่างมากเลยนะครับมองจากภาพรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยยากเหลือเกินนะครับที่ชิลีจะบุกมาสร้างเซอร์ไพรส์ที่ บ้านของบราซิลได้ต่อให้บราซิลอาจจะไม่ได้ส่งชุดที่ดีที่สุดลงสนามนะครับแต่ด้วยศักยภาพโดยรวมเหนือกว่าหลายขุมเชื่อว่าบราซิลจะคุมเกมไว้ได้ทั้งหมดนะครับกับเรทวันนี้เปิดมาให้บราซิลเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า สอง สูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ สองจุดห้า วันนี้แนะนำนะครับให้ต่อไปที่บราซิลนะครับสกอร์ที่คาดเนี่ยให้บราซิลเอาชนะชิลีได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ และจบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับแนวทางวันนี้เก้าคู่นะครับในศึก ฟุตบอลโลกโซนยุโรปแล้วก็โซนอเมริกาใต้เดี๋ยวจะสรุปให้อีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกจอร์เจียเจอตุรกีนะครับคู่นี้แนะนำต่อไปที่ตุรกีแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปนะครับบัลแกเรียเจอสเปนนะครับคู่นี้ต่อที่สเปนแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปเนเธอร์แลนด์เจอกับโปแลนด์นะครับคู่นี้ต่อที่เนเธอร์แลนด์แล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปนะสโลวาเกียเจอกับเยอรมันนะครับคู่นี้ต่อที่เยอรมันแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปลิกเตนสไตน์เจอเบลเยียมนะครับคู่นี้ลองที่ลิกเตนสไตน์แล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปอาร์เจนตินาเจอเวเนซุเอลานะครับคู่นี้ต่อที่อาร์เจนตินาแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปโคลัมเบียเจอโบลิเวียนะครับคู่นี้ลองที่โบลิเวียแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปอุรุกวัยเจอกับเปรูนะครับคู่นี้ลองที่เปรูแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำส่วนในคู่สุดท้ายบราซิลเจอกับชิลีคู่นี้แนะนำต่อไปที่บราซิลแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับจัดไป ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมทั้งตัวเน้นตัว วี ไอ พี รวมไปถึงชุดโครงการหมู่บ้านสามารถเข้ากลุ่มของเราได้เลยนะครับบ้านใหม่ของเราลิงก์เดี๋ยวผมจะปักไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับหรือเข้าบ้านเขียวของผมได้เลยนะครับแล้วสุดท้ายนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องทีเด็ดทอมมี่ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลดีๆแบบนี้อีกนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ